สวัสดีครับพบกับรายการ SKGamerz ครับพบกับผม SKGamerz เติมตัว Z ด้วยนะ อย่าลืม วันนี้ผมก็มาเอาชีวิตรอดนะฮะ สงสัยนะครับไอที่เผาเนี่ย มันเรียกว่าที่เผานะครับไอที่ผมถือเนี่ย มันเรียกว่า furnace มันคืออุปกรณ์ที่เอาไว้เผาสิ่งของต่างๆนะครับแล้วคลิปเก่าผมก็ทำเสียไปรอบหนึ่ง ผมจึงจะย้ายอันนี้มา ตรงนี้นะ ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ craft ด้วยหิน cobblestone 8 อันนะครับ แบบ สมมุติว่าขุดเนี่ยได้เนี่ย ขุดได้8 อันนะ ก็มาทำแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่ไม้คือไม่ใช่ไม้นะครับ แบบเนี้ยก็จะได้อันนั้นมาแต่ถ้าทำแบบเนี้ยก็จะได้เชดไป นะครับ เชดไม่ได้อยู่ตรงนี้ นะครับกดคลิกซ้ายนะแต่อย่าไปเผลอกดคลิกขวานะครับเกิดเรื่องนะครับ ทำไม ผมไม่ค้าประตูเหรอ เพราะว่าในเวอร์ชันนี้ค้าประตูจะมีข้อเสียครับเมื่อเกิดซอมบี้มาเนี่ยเห็นไหมครับซอมบี้ตรงนั้นน่ะ ถ้าจะเกิดซอมบี้มาเนี่ยมันจะสามารถตบ อันนี้ได้ครับ ตบประตูได้นะฮะ คือเดี๋ยวประตูก็จะพังนะครับอย่างนั้น แล้วเราทำอะไรต่อครับคิดออกแล้วครับ เราไม่มีแสงไฟใช่ไหมครับจัดไปครับ นะครับ โอ้โห ดูมันพูดเอ้า โอ้ ทำแบบนี้นะครับ จะสวยดีนะฮะ นี่คือเรียกว่าชาโคนะครับ เป็นฐานที่เราทำเองขึ้นมาเองนะครับ จากการเผาไม้แบบไม้ชนิดไหนก็ได้ครับแต่ยกเว้นเป็น wooden plank ที่ไม้อัดนะครับ คือห้าม wooden plank ครับ wooden plank เอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ทำอันนี้ครับจะได้ ทอชมา มันคือมันเนี่ย ทำเถอะ เนี่ยมันจะเพิ่มแสงสว่างให้นะครับ ถ้ามีข้อดีอย่างนี้นะครับ